ไปหลายวันแล้วผมไม่เคยได้ลงเลย
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้หมูอยู่ที่หน้างานนะหลังจบงาน
ลงไม่ทันนะทุกคน วันนี้ขอบคุณ พี่หนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่สามท่านนะเดี๋ยวผมจะ
วัดโคกกระต่ายเอ้ยไม่ใช่
ลงไปชื่อให้ผมลืมตลอดเลย
วัดโคกหนอน
นะครับตอนแรกว่าจะแคปไว้ก่อน
โอ้ นะครับนี่นะท่านผู้ชมก็เก็บบรรยากาศนะครับตอนนี้คนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคนคิวนะ
เพราะว่ามันอยู่ไลฟ์เครื่องที่ไลฟ์อยู่มันดูไม่ได้ครับ ท่านนะมาช่วยมานะครับพี่ทิพย์ แล้วก็พี่พักพร
โน่นนะครับคิวยาวนะครับคิวยาวมาก คนเยอะมากนะ อันนี้คือต่อคิวน้องนุ่นนะครับ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย ท่านผู้ชมนะขอบคุณนะใครใดจะสนับสนุนติ้งให้เฮียหมูก็
วันนี้ที่โคกขี้หนอน ชลบุรีพันทรครับ มาติดเขตกับพนัสนิคม
ติ้งมาตามที่ฝากไว้นะ เฮียหมูเดินถ่ายวิดีโอได้แป๊บนึง
เรียกว่าแตกไม่จะแตกยังไงนะวันนี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าท่านเจ้าภาพนะครับ
ตอนนี้ก็มาเก็บบรรยากาศสวัสดีครับ
วันจันทร์ที่ดูฟรี ก็มีแค่ของฝาก
โอ้ยมีของฝากเฮียหมูด้วยเอาของมาเอามา เอาขอบคุณครับ ว้าวไม่ถ่ายรูปกันนะโอ้เนี่ย นี่มีหัวใจเฮียหมูด้วย เนี่ยเป็นไงล่ะ นะเฮียหมูก็ได้รางวัลไม่รู้หัวใจด้วย นี่เนี่ยคนก็ต่อแถวนะครับท่านผู้ชม โอ้โน่นคิวไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศคนอื่นก่อนนะ ไป อันนี้ก็จะเป็นอ๋อน้องยูได้ของเล่นไหม น้องยูได้ของเล่นนะ น้องยูไม่สนใจเฮียหมูแล้วน้องยูเล่นของเล่นแล้ว นี่ น้องยูไม่สนใจเฮียหมูแล้วได้ของเล่นแล้ว น้องยูยิ้มหวานเลย
ชอบไหมชอบไหม อันใหญ่มันจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
อันนี้ใช่แบบที่หนูอยากได้ไหม
เนี่ยมันตกร่องมันตกร่องมันตกร่อง
กันไว้ก่อนกันไว้
ใหญ่คนแหลมเลยอ่ะ
ทำเหมือนถ่ายรูปอีกครั้ง
ชอบมาก
ยูไม่สนใจถ่ายรูปแล้วยูเล่นของเล่นแล้ว <laughs> ได้ของเล่นเนี่ย
เขาอยากได้มาหลายวันแล้ว
ยูมองกล้องเร็วเอาโชว์ยูโชว์ นี่โอเคนั่นแหละโอเค ยอดเลย ได้ของเล่นสมใจแล้วเขาอะ
มีคิวไหม
ยูมองเอาโชว์หน่อยยิ้มหวานแล้ว นี่ โอเค ได้แล้ว ดังดังดัง โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายคนอื่นต่อนะ อันนี้ก็เป็นน้องบิวสวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคนอื่นก่อนนะเดี๋ยวมันจะมุบหมดแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวต้องเก็บเวทีนะนี่ก็จะเป็นน้องเติ้ลนะฮะ นี่นะ FC น้องยิว ตอนนี้ก็จะเป็น น้องแนทบ้างมาน้องแนทก่อนมาดูน้องแนท โทษจ้า
ไม่ใช่
อ้าวครับโอ้นึกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
มาเก็บบรรยากาศพระเอกหน่อย เก็บบรรยากาศพระเอก เนี่ย
มาช้าเลยไม่ได้ไปหวัดดีเลยมาถึงนั่งเลย
ลา นี่เก็บวันนี้พกเลนมาด้วยเขาใส่เดินไม่ต้องไปถอยมาก
ค่ะ
เชิญเลยจ้า ส่องไฟให้ด้วยเยี่ยมนะ เรียบร้อยเอาเชิญครับเชิญครับ ถ่ายกับพระเอก เดี๋ยวนะจ้า
น้องเนทขอถ่าย
โอ้ ไฟส่องไฟ ส่องพระเอกส่องพระเอก
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ ได้เลยครับ ดูนานๆนะแม่
ไม่ได้เปิดไฟเยอะ
อ๋อ ยายอย่าลืมเชียร์นะยาย เจบ้านเรา
ถ่ายไม่ได้เตรียมจอมพลบ้าง ถ่ายจอมพลก่อนมาเอาอีกแล้วถ่ายเมื่อวานยังไม่ลงเลย
อ้าวเหรอ
ถ่ายเมื่อวานยังไม่ลงเลย
ถ่ายวันนี้เลยเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปเอามาลง
เอาเก็บบรรยากาศ
ยังไม่ได้เข้าไปดูของ
โอ้ช่องผมลงรูปวันหนึ่ง30 รูป30โพสอะ
เดี๋ยวจะไปเอา
30 ถึง 50โพสอะ
เดี๋ยวจะไปเอารูปอยู่
เยอะที่สุดแล้ว ลงโพสเยอะมาก โอ้ได้เลนนี้ค่อยช่วยเลยจับมือเดียวได้
เดี๋ยวจะไปเอาสักรูป
เลนซูมมันยาก พระเอกมาเราสองภาพ เมื่อวานยังไม่ลุกไม่มีเวลาโพสเลย1 2 3 1 2 3นี่มาอีกอันหนึ่ง1 1 2 3โอเค เยี่ยม เอาเชิญจ้า
เชิญเลยจ้า
เชิญจ้า วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นชลบุรี
วัยรุ่นก็มีเด็กก็มี
นี่ เชิญเลยครับถ่ายรูปพระเอกจอมพลได้เลยครับ คนนี้แอบถ่ายเลยเนี่ยแอบถ่ายเลยเนี่ย เอามาเลยถ่ายเข้าไปใกล้เลย ถ่ายปกติเดี๋ยวผมจะยิงช้อนยิงช้อน ยิงช้อนเอา
โอ้ยตื่นยังเดียวลูก ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน
โอเคโอ้โหฝั่งนู้นยังคนเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายน้องนุ่นบ้างฮะไปถ่ายน้องนุ่นบ้างทีนี้เพราะว่าน้องนุ่นไปเก็บสุดท้ายนะเพราะว่าต้องเก็บทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหมูเดินก่อนนะครับโทษนะจ๊ะ โทษครับแม่โทษครับ
เป็นไงคนนั้นเป็นไง
เอามา โอ้โห โดน เอาแล้วอ๋อไม่สาวน้อยมาไม่สาวน้อยมา ทำไมจะส่งได้วะ โทษจ้ะขอถ่ายเด็กแป๊บนึง
โอ้โหผมน่ารักมากอ่ะ
ใช่ไหมใช่พี่ดำดงไหม
โอ้โหน่าสุดอ่ะตาแป๋วเลยตรงอะไรวะ
มาเอฟ425
โอ้โหได้เกือบไม่ทัน เขาน่ารักมากอ่ะ
สุดยอดเลยวะ
เขากล้องครับต่อแถวนะครับ
35
ท่าน เซลฟี่รอต่อแถวด้านหลังนะครับ
ต่อแถวอยู่นะครับ
น่ารัก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ
มาถ่ายน้องนุ่นแล้วมาถ่ายน้องนุ่นแล้ว
ครับเชิญเลยครับ
อ้าวเมื่อกี้ถ่ายน้องยูลืมอัดวิดีโอเอาอีกแล้ว โอ้ชีวิตกู ลืมถ่ายลืมอัดวิดีโอโอ้ย
วันนี้มีหลายช็อตเลย
โอ้ยอะไรเนี่ยลืมอัดวิดีโอ
ลืมกดอัดวิดีโอกันนะ
ป๋า วันนี้ป๋าไม่ใช่วันนี้เป็นป๋าเนี่ยวันนี้
เห็นแล้วต้องทักเลย
เป็นป๋า
ดีกว่าไม่อยู่ ดีกว่าไม่อยู่ที่ดีกว่าดูอีก เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวประมาณ10 กว่าท่านนะครับ ใช่ละ
เนี่ย โอ้เมื่อกี้ถ่ายน้องยิวลืมไปเก็บก่อน กี้ถ่ายน้องยิวแล้วลืมอัดวิดีโอ ยิวกินอะไรอ่ะ น้ำมัน โอ้ดูฟันนี่ฟันกระต่ายอ่ะ โจฟันกระต่ายเนี่ยโจฟันกระต่ายแล้ว ไหนได้ของเล่นแล้วก็ไม่สนใจเราเลยนะนี่
ป้าซื้อของเล่นให้เพียบเลย
ก่อนไปก่อน
เก่ง
อ้าว นี่ใครอยู่ใครมาหายิว ใครมาหาเนี่ย
คนนี้ใคร
นะ พี่หนึ่งอะไรพี่หนึ่งอะไร
พี่หนึ่งอะไร
นี่พี่คนสวย
ไหน
อยู่เป็นเว้ย
ยิวหอมแก้มยังหอมแก้ม
แก้มพี่หนึ่งไปหอมแก้มพี่หนึ่งก่อน
เอาดิ
ไม่หอมเอารางวัลคืนเลยนะ
เดี๋ยวก็เอารางวัลคืนนะ เอาดิเอาดิเอาดิเอาพี่หนึ่งจัดเลย เอาแล้ว
เครื่องบินให้ไง
มาขอ
เอาหนีพี่หนึ่งหนีพี่หนึ่ง
หนีพี่หนึ่ง
หนีพี่หนึ่ง
เอารางวัลคืนแล้วนะ
หนีพี่หนึ่งหนีพี่หนึ่งวันนี้ได้เครื่องบิน
ขอหอมแก้มพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งคนสวยเร็วๆหอมแก้มกัน
เอาต่อน้องนุ่นต่อมีสาวๆเข้ามา ทีมเลย
เชิญเลยครับ
รักมากครับเป็นครอบครัว
ต้องช่วยหน่อยวะ
มาเลยครับเชิญเลยครับ
ปวดแขนจะดี ปวดแขนจะดีมาก
เชิญเลยครับ
เอาจะหมดแล้วน้องนุ่นจะหมดแล้ว ไม่ชอบมึงใครสอนวะ
ตามมุกเลย ตามมุกเป๊ะเลย
ใครสอนเนี่ย
ตามมุกเลย
ใครสอนมาเนี่ยไม่ชอบมึง
โกรธไม่ได้ด้วย
กำลังหากับน้องยิว หากับน้องยิวอยู่ อ๋อนี่พระเอกคู่
มองกล้องสิครับมองกล้อง
หนึ่งค่ะ
ยิ้มกัดฟันด้วยนะอย่าให้เห็นฟันนะ
อาคินยิ้มลูกอาคินยิ้ม อาคินยิ้มค่ะเอ้ยน่ารักอาคินยิ้มหน่อยดิลูกโอเค
mini heart mini heart
อ่ะ mini heart ทำไง
mini heart
อันหนึ่งสอง
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
น้องยิวโอเคครับ
ท่านผู้ชมกำลังสนุกกับน้องยิวอยู่
เราก็ คลิปให้กำลังใจน้อง
เชิญครับ
นะครับ
พี่ครับขออนุญาตครับ
น่ารักมากเลย
พี่เชิญครับเปิดกล้องรอเลยพี่
ไม่ชอบอะไร
เราถ่ายเลยไหม
แล้วถ่ายกลุ่มไหม
เอาแล้วพี่หนึ่งได้แล้วพี่หนึ่งมาได้แล้วนะพี่หนึ่งมาเอาถ่ายรูปแล้วพี่หนึ่งได้ถ่ายแล้ว เอายิวมา
แก้มนี้ก่อนหอมแก้มนี้ก่อนเร็ว
โอ้ยไม่หอมอ่ะเนี่ยเอาแล้ว น้องยิวได้มาลายฉ่ำแน่เลย <laughs> ต่อ
ตัวเล็กเดี๋ยวพี่เขาถ่ายให้แล้วก็ดู
เด็กน่ารักอ่ะ น่ารักมาก
ท่านผู้ชมจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าผมต้องถ่ายทั้งภาพนิ่งทั้งมือถือทั้งโอ้ยากมากเลย
แต่ว่าน่ารักด้วย ยิ้มหวานเลย ดูดิยิ้มหวานดีใจมากอ่ะ รู้จักพี่ดำดงอ่ะ <laughs> จำพี่ดำดงได้แล้วอ่ะ ถามได้พี่ดำดงเหรอวันนี้พี่นุ่นไม่ใส่ดำดงไงน้องก็ถามพี่ดำดงเหรอเดินตรงสายใหญ่เลย จำพี่นุ่นไม่ได้ก็ถามพี่ดำดงเหรอ
ปวดแขนมากจับมือเดียวอ่ะจับกล้องมือเดียวปวดมือมากตอนนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะฮะ
เดี๋ยวผมออก